หลังงานวิวาห์อัปยศคืนนั้น ข่าวเช้าแพร่สะพัดไปทั่ว แขกเหรื่อที่มาร่วมงานต่างซุบซิบนินทา วาดดาวถูกตราหน้าว่า เจ้าสาวไร้ค่า ขณะที่ภควัตและวาดเดือนกลับได้รับความเห็นใจจากทุกคน วาดดาวถูกกักขังอยู่ในห้องนอนของตัวเองมาหลายวันเธอปิดม่านมืดมน ไม่ยอมพบหน้าใคร น้ำตาที่เคยไหลจนชุ่มหมอนแห้งกรัง เหลือเพียงดวงตาที่ล้าและว่างเปล่า ทั้งพ่อแม่ก็ไม่เชื่อฉัน คนรักก็ทรยศ น้องแท้ๆยังหักหลัง แล้วฉันจะอยู่ไปเพื่ออะไรอีก เสียงเปิดประตูดังขึ้นแม่ก้าวเข้ามาพร้อมน้ำเสียงเย็นชา ดาว พ่อเธอ เลิกดราม่าสักทีผู้ชายเขาเลือกเดือนก็เพราะเธอมีเสน่ห์มีความพร้อมกว่าลูกๆต้องยอมรับความจริง วาดดาวเสียงสั่น แม่แล้วแม่ไม่สงสารดาวบ้างเหรอคะดาวก็เป็นลูกแม่เหมือนกัน แม่ถอนหายใจ ลูกนาคอ่อนไหวเกินไปนั่นแหละถึงไม่เหมาะกับการเป็นภรรยาใคร คำพูดนั้นเหมือนตอกย้ำให้เธอตายทั้งเป็น เวลาผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ วาดดาวเริ่มล้มป่วย อาหารไม่แตะ น้ำไม่ดื่ม ร่างกายซูบผอมจนกระดูกโผล่ทุกคืนเธอนอนกอดชุดเจ้าสาวที่ขาดวิ่น ราวกับเป็นผ้าห่มผืนสุดท้ายของชีวิต คืนหนึ่ง ฝนฟ้าคะนองสะท้อนกับความว่างเปล่าในใจ เสียงไอแห้งๆดังรัวก่อนร่างของวาดดาวทรุดฮวบลงกับพื้นห้อง วาดดาวหอบหายใจแผ่ว ถ้าบนโลกนี้ไม่มีใครรักฉัน งั้นตายไปคงจะดีกว่า เลือดไหลซึมจากริมฝีปาก เธอหมดสติไป ท่ามกลางความเงียบงัน เช้าวันถัดมาแม่เพียงเข้ามาเปิดประตูแล้วเห็นร่างลูกสาวนอนแน่นิ่งบนพื้น เธออุทานเพียงสั้นๆแต่กลับไร้ความโศกเศร้า แม่เสียงเรียบ ดาว เอาเถอะอาจเป็นชะตาที่ฟ้ากำหนดไว้แล้ว ครอบครัวจัดงานศพอย่างเรียบง่าย แขกในงานต่างพากันซุบซิบต่อว่า แขกผู้หญิงคนหนึ่งพูดขึ้น น่าสมเพชจริงๆ เจ้าสาววันแต่งงานแทนที่จะได้ครองคู่กลับตายเพราะตรอมใจ แขกผู้ชายผู้เสริม แต่ก็ดีแล้วล่ะ ภควัตกับวาดเดือนจะได้ครองคู่กันอย่างไม่ต้องมีใครขวาง ทุกเสียงล้วนซ้ำเติม ไม่มีใครสักคนที่ร้องไห้เสียใจแทนเธอ โลงศพสีขาวถูก